โต้งกินเองครับ ใส่น้ำตาลหลายเด้อ อ้วนเด้อ โอเค โอเค มื้อนี้อาหารเช้านะครับ กาแฟครับ
โอ้
อาหารเช้า
กรมทหารราบที่ 3 นะครับ กรมทหารราบที่ 6 นะครับ โดยท่านผู้บังคับกองพันดูแลสวัสดิการด้านการเป็นอยู่ของกำลังพลให้กับพลทหารดีมากนะครับ
กาแฟครับ ชงกินเองครับ
แต่ต้องชงกินเองนะครับ
ต้องกินเองครับ ขนมครับ
เอาขนมเลยเยอะ ขนมเลยเยอะ
อันนี้โอวัลตินครับ โอวัลติน
แม่เหลือหลายกว่า ส่งแล้วก็ใส่กระเป๋าไป
มันเป็นไข่ธรรมดานะครับเนี่ย ไข่บ่สุกครับ เกิดไข่ลวก โอ้ย อันนี้สุกแห้งหมดเลย
เอาเหลือหลาย
สุกพอนะ